ติด option อะไรเข้าไปนะการแสดงผลอะไรหลายๆอย่างนะครับ ก็ตามที่ผมกล่าวไปนะคือวัดแค่หยาบๆนะวัด อุณหภูมิวัดแค่แผ่นระบายความร้อนนะครับ heat sink นะ
Tech for you.
มาตกแต่งเพิ่มลูกเล่นให้เคสคอมพิวเตอร์กันครับ ปกติเคสคอมพิวเตอร์ทั่วไปเป็นไฟ RGB ใช่ไหมครับ เป็นพวกพัดลม RGB โดยคลิปวันนี้นะครับ ผมจะทำการ modify เคสของผมเนี่ย ที่เป็นของ Tsunami Hunter Eagle H9 นะครับ โดยการเพิ่มนะ เพิ่มมิเตอร์วัดแรงดันไฟฟ้าและก็วัดอุณหภูมิ ประมาณนี้นะครับ อาจจะเป็นแค่ LED นะ เป็นมิเตอร์ LED นะครับ ไม่ใช่เป็นพวก LCD นะ ก็ซื้อมาลักษณะอย่างนี้ ก็จะมีตัววัดอุณหภูมินะครับ ผมจะใส่ 2 เซนเซอร์นะวัด CPU กับวัดการ์ดจอโวลต์มิเตอร์นะวัดแรงดัน 5 โวลต์กับ 12 โวลต์อะไรอย่างนี้ ซึ่งเคส Tsunami Hunter Eagle H9 นี้นะครับ จะมีช่องอยู่นะ เคสตัวนี้นะ จะมีช่องตัวนี้นะครับ ผมก็ต้องทำการใส่มิเตอร์เข้าไปตรงนี้ จะทำที่ยึดนะครับ ที่ยึดดีๆนะตรงนี้ นะ ติดเป็นลักษณะ 3 จอ ตรงนี้เป็นที่ทึบนะครับ ต้องมีการตัดออกแน่นอน ต้องมีการ modify เราก็จะได้เห็นจอวัดแรงดันไฟฟ้าว่าแรงดันตกไหมแรงดันไฟเกินไหมอุณหภูมิเกินไหมอะไรอย่างนี้นะครับเซนเซอร์ temp เนี่ย temperature นะครับเนี่ยก็ไปแนบกับ sink นะครับ กับ heat sink กับแผ่นระบายความร้อนของ CPU กับการ์ดจอ เพื่อให้เราได้ดูอุณหภูมิว่าแผ่นระบายความร้อนของ CPU กับการ์ดจอเนี่ยตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่ อันดับแรกก็มาทำการต่อสายนะ wiring สายนี้ต่อให้เข้ากับซ็อกเก็ตนะพวกสาย Molex หรือว่าสาย SATA เพื่อจะมาเสียบกับสาย power supply ของคอมพิวเตอร์นะครับ อันนี้ผมก็จะใช้ตัวขั้ว Molex นะครับตัวผู้นะ เพราะว่าสายมาจาก power supply คอมเนี่ยเป็นตัวเมียใช่ไหมครับ แล้วก็มาต่อเข้าตรงนี้นะ ในอนาคตถ้าเปลี่ยน supply ที่ไม่มี Molex ที่เป็น SATA ล้วนอะไรอย่างนี้ เราก็ไปหาซื้อสายแปลงนะครับ ที่เป็น Molex นะ SATA to Molex มาเสียบแปลงคราวนี้ก็ไปเสียบเข้า SATA อีกทีหนึ่งสาย power supply คอมเนี่ยสีหลักๆก็อยู่ประมาณนี้ก็คือ 5 โวลต์กับ 12 โวลต์นะแดงเป็นบวก 5 โวลต์เหลืองเป็นบวก 12 โวลต์เส้นสีดำเป็น ground ground จะอยู่ตรงกลางทั้ง 2 เส้นเลย ส่วนมิเตอร์นะครับที่ผมจะมาต่อนี่นะก็จะมีตัวนี้ตัว temp นะตัววัดอุณหภูมิจะมี 2 จอนะครับบนล่าง 2 เซนเซอร์ ก็ใช้ไฟเลี้ยง 5 โวลต์นะจริงๆใช้แรงดันตั้งแต่นะครับ 4 โวลต์ยัน 28 โวลต์เลยนะพวกมิเตอร์พวกนี้ ผมไม่อยากให้ดึงกระแสไฟฟ้าของ 12 โวลต์ให้มาก 12 โวลต์เนี่ยจะเลี้ยง CPU กับการ์ดจอเป็นหลักบวก 12 โวลต์สีเหลืองเนี่ยนะครับจะเน้นการ์ดจอกับ CPU เป็นหลัก เพราะฉะนั้น 5 โวลต์ไม่ค่อยจะจำเป็นเท่าไหร่ทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นผมจะเอา 5 โวลต์ของ power supply ของสีแดงเนี่ย เอามาเลี้ยงพวกจอมิเตอร์พวกนี้ ไม่ต้องไปแย่งกระแสไฟฟ้าของ 12 โวลต์นะครับ ตัวหนึ่งวัด 12 โวลต์ ตัวหนึ่งวัด 5 โวลต์นะครับ บัตรกรีใส่ท่อหด เส้นสีเหลืองของ มิเตอร์วัดแรงดันนะครับ จะเป็นเส้นเอาไว้วัดแรงดันไฟฟ้านะส่วนไฟเลี้ยงจะเป็นสีแดงอย่างนี้นะสีดำเป็น ground เพราะฉะนั้นสีเหลืองเราต้องการวัดแรงดันเท่าไหร่เราก็ไปต่อกับเส้นนั้นนะอย่างเช่นตัวนี้ผมจะต้องการวัด 5 โวลต์ก็ไปต่อกับสีแดงส่วนตัวนี้ผมจะวัด 12 โวลต์ผมก็ต้องไปต่อกับสีเหลือง นะ เพื่อจะวัดแรงดัน 12 โวลต์อย่างนี้ นี่ผมต่อสีแดง ส่วนเส้นสีแดงเป็น ขาไฟเลี้ยงนะครับเลี้ยง 5 โวลต์นะผมต่อกับ 5 โวลต์เพื่อไม่มีการไปแย่งกระแสไฟฟ้าจาก 12 โวลต์นะครับ ก็หุ้มด้วยท่อหด อันนี้ก็ต่อเข้าสีเหลือง 12 โวลต์เพื่อจะวัด 12 โวลต์ ส่วนตัว ground จริงก็แล้วแต่จะเส้นไหนนะเราเส้นนี้เพื่อจะไปใช้กับตัว temp แล้วกันเพราะ ground มี2เส้นแยก ground ออกไปก็เป็นการแบ่งกระแสนะครับ ตัวนี้ ขับ2หลอด บนล่างแล้วก็ใช้กาวแยกออกไป จอ2ตัวนี้ ตัวโวลต์มิเตอร์ ครับเมื่อต่อสายเสร็จแล้วก็ จากนั้นผมจะทำการทดสอบว่า สามารถใช้งานได้ไหมนะก็โดยการป้อน 5 โวลต์กับ 12 โวลต์นะครับเข้าตรงซ็อกเก็ตนี้นะดูมิเตอร์โวลต์มิเตอร์ว่าวัดแรงดันได้จริงไหมอุณหภูมิได้ไหมนะครับ การเปิดนะครับ ก็ขึ้นนะครับอันนี้ 5 โวลต์นะอันนี้สำหรับวัด 5 โวลต์นะครับ อันนี้ก็ 12 โวลต์เห็นไหมครับ อันนี้อุณหภูมินะเซ็นเซอร์ทั้ง2ตัวครับนี่ นะอันนี้เป็นตัวบน เพื่อจะได้ ตอนเราไปติดตั้งนะครับ ว่าจะ ติดตั้งถูกนะ ว่าจะเอาบนเป็น CPU หรือว่าเป็นการ์ดจออะไรอย่างนี้โอเคนะครับทีนี้ก็ไปนะไปเจาะรูนะทำการยึดเข้าตัวเคส เมื่อต่อสายตัวขั้ว Molex นะครับ กับ ขั้วของ มิเตอร์นี้3ตัวนี้เข้าด้วยกันแล้วนะเขาจะได้ลักษณะนี้นะตรงนี้ก็ไปต่อกับขั้ว Molex ของ power supply ของคอมตรงนี้ก็ต่อเข้ากับมิเตอร์นะซ็อกเก็ต ตอนที่ผมทดสอบตัว 5 โวลต์เส้นสีแดงเนี่ยผมต่อตรงเข้าเลยนะก็คือเมื่อเปิดคอมพิวเตอร์ก็ติดแต่ทีนี้ผมคิดว่าน่าจะมีการปิดเปิดได้ทำให้สามารถปิดเปิดได้ ก็เลย ต้องใช้สวิตช์ด้านบน อันนี้เป็นการ modify อีกทีหนึ่งนะครับตัวสวิตช์นี้นะ ก็เป็นสวิตช์แบบกดติดกดดับกดติดกดอีกทีก็ดับเป็นการตัดไฟเข้าตัวโวลต์มิเตอร์กับตัววัดอุณหภูมิเนี่ยไม่ให้ติด เพื่อเราจะได้เลือกใช้งานนะว่าสามารถปิดเปิดได้อะไรประมาณนี้นะครับ สวิตช์ตัวนี้ก็ต้องใช้กระแสหน่อยนะสัก 5 แอมป์นะครับแต่จริงก็ไม่ถึงหรอกพวกโวลต์มิเตอร์อย่างนี้ก็เป็น LED นี่อย่างมากก็กระแส 1 แอมป์นี่ก็เหลือเฟือแล้วตัวสวิตช์นะ ตัววัดอุณหภูมิจะไว้ตรงกลางเพราะว่าจอใหญ่กว่า ส่วนโวลต์มิเตอร์จะไว้ข้างๆซึ่งผมจะต้องทำการขยายรูตรงนี้ออกเพื่อให้สามารถใส่กับตัวนี้ได้ ซึ่งตัวนี้นะพวกนี้จะมีตัวล็อกอยู่มีกิ๊บล็อกอยู่นะ ทำยังไงก็ได้ให้ได้ขนาดขอบตรงนี้ ตรงช่องเนี่ย เราใช้ตัวนี้เป็นตัวล็อกนะเราจะยึดความแน่นด้วยอีกกาวปืนร้อนอีกทีหนึ่งนะทำการวัดได้แล้วนะครับก็ให้อยู่กึ่งกลาง ซ้ายขวา ต้องตัดต้องเฉือนแล้วขยายรูออกไป ผมก็จะใช้ตัวเครื่องเจียร์สายอ่อน เครื่องเจียร์เล็ก ขนาดเล็กสายอ่อนนี้ แล้วก็ใส่ใบเลื่อยตัดเหล็กนะครับขนาดเล็ก แนะนำใส่แว่นตานะ เพื่อ safety first จะเฉือนตรงนี้เพื่อจะได้ดัด เหล็กอีกทีนึงนะ จากนั้นก็นำสายที่ทำการต่อเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะสายตัว Molex นี้ ก็เอามาติดตั้งเดินสายในเคสนะก็หาตัวขั้ว Molex ของ power supply นะ จะเป็นอย่างนี้ตัวเมียนะของเราเป็นตัวผู้นะครับแต่ถ้าของใครไม่มีสาย Molex อย่างนี้อาจจะมีแค่แบบ power SATA นะสายของ power SATA นะเพราะว่าบางที power supply รุ่นใหม่อาจจะตัดตัว Molex ออกไปแล้ว ดังนั้นก็ต้องใช้สายแปลงนะสายแปลงที่จาก ตัว Molex ไปเป็น SATA อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ทำการต่อ ก็เสียบเข้าไปเลย เสียบแน่นนะจากนั้นก็จัดสายนะก็แล้วแต่เราก็จัดตามขอบอย่างนี้ก็ได้ ก็ซ่อนไว้อย่างนี้นะครับ อ้อลืมบอกไปนะครับ power supply นะ ต้องเป็นแบบ single rail นะครับก็คือรางเดียวไม่ใช่ multi rail นะครับไม่ใช่แบบหลายรางนะแบบที่เสียบซ็อกเก็ตอ่ะเพราะว่าถ้าเป็นแบบหลายรางนะการแบ่งแรงดันของ5โวลต์กับ12โวลต์เนี่ยจะแยกออกไปแต่ละส่วนแต่ละส่วนกระแสจะแยกออกไปนะครับเขาจะมีวงจรแยกจ่ายไฟแต่ละรางแต่ละรางเพราะฉะนั้นถ้ารางไหนไฟตกรางอื่นก็ยังจะคงที่อยู่นะแรงดันจะยังคงที่อยู่เพราะมันมีการแบ่งกระแสไฟฟ้าออกไปแต่ละเรลแต่ละราง เพราะฉะนั้นก็เราก็ต้องสุ่มวัดสักรางหนึ่งอะไรอย่างนี้นะอย่างถ้าเป็นแบบรางเดี่ยวเลยอย่างนี้จะง่าย เพราะว่าถ้าไฟตกก็คือตกทั้งหมดเลย เพราะว่าภายใน power supply เนี่ยสายจะเชื่อมจุดเดียวกันอยู่นะ จุดบัตรกีที่จุดเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าตกก็คือตกทั้งหมด เราก็เอาไว้แค่ดูคร่าวๆแค่นั้นเองนะครับ ดูว่า power supply เราสามารถจ่ายไฟได้ 12 โวลต์ 5 โวลต์จริงไหมแค่นั้นเองนะ อันนี้ก็จัดไปตามนี้นะ ทีนี้ก็โผล่ด้านนี้นะครับ พวกนี้จะโผล่ด้านนี้นะ เนี่ยสายเนี่ย โผล่มาอย่างนี้ อันนี้ก็ทำการเจาะนะ เจาะ ปกติเคสรุ่นนี้จะเป็นช่องอย่างนี้แล้ว ช่องอย่างนี้นะ ก็ทำการตัดเฉือนขนาดที่เราต้องการนะ อย่างนี้ ก็อาจจะดัดมาหน่อยเพื่อให้ใส่ตัวมิเตอร์ได้พอดีนะ ครับ เนี่ย อันนี้ก็ปกติก็จะเป็นอย่างนี้ก็คืองัดนะ งัดให้มันแบนออกมาอย่างนี้ ได้สอดเข้าไปอย่างนี้พอดีเห็นไหม ก็จะไม่มีหลุด จะมีล็อกอยู่ตรงนี้ จะมีเขี้ยวล็อกอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตัดความกว้างให้ได้กับพอดีตรงนี้นะ นี่ก็เนี่ย นะครับ เรายึดให้แน่นด้วยกาวปืนร้อนแบบกาวแท่งนะ กาวยางกาวพลาสติกนะตัววัดอุณหภูมิเนี่ยเอาไว้ตรงกลาง ไว้ตรงกลางเลยนะ ว่าจอจะใหญ่กว่านะครับนี่อย่างนี้ หน้าจอจะใหญ่กว่านะก็ติดประมาณนี้แล้วกันเนี่ยลักษณะอย่างนี้เนาะ ก็ใช้ปืนกาวนะยึดอีกทีหนึ่ง ฝาหน้านะครับ ฝาหน้าของ Tsunami Hunter Eagle H9 เนี่ย เนาะก็จะมี tempered glass อยู่ แล้วก็จะตัวนี้ก็จะฝาหน้าตัวนี้ก็จะเป็นพลาสติกนะ เพราะฉะนั้นเราต้องแกะ เอาตัว ส่วนของ tempered glass นี่ออกไปก่อน ให้เหลือแต่ฝาตัวพลาสติกตรงนี้ แล้วค่อยมาทำการวัดตรงนี้แล้วก็วัดช่องนะวัดขนาดนะแล้วก็ค่อยทำการตัดออกไป จากนี้ผมก็จะทำการถอด นะเนี่ยก็จะแยกส่วนออกมาแล้วนะครับ จะเหลือแค่แผ่นพลาสติกตัวนี้ ตัวนี้ก็เก็บไว้ตัว tempered glass ทีนี้ก็จะทำการวัดช่องนี้นะแล้วก็ทำการตัดออกไป ประมาณนะ3เซนติเมตร ฉะนั้นผมก็ต้องวัดขึ้นมาตรงนี้ ก็คือ3เซนติเมตร ก็ทำการวัดแล้วนะครับเนี่ยเส้นนี้ เห็นไหมเอ่ย ตัดนี้3 เซนติเมตรขนาดเท่ากับจอ ตัดเฉือนออกไปนะครับจะใช้สว่านเจาะทีละรูทีละรูรูนะไล่ตามขอบแล้วค่อยมาตัดออก หรือว่าจะใช้เครื่องเจียสายอ่อนนะเครื่องเจียเล็กนะมาตัด ใช้ใบตัดออกก็ได้นะครับ ผมก็จะใช้เครื่องเจีย สายอ่อนนะเครื่องเจียขนาดเล็กขนาดนี้นะต่อด้วยสายอ่อนมา แล้วก็ใช้ใบนะอันนี้คือใบตัดเหล็กนะครับอ่อนๆอย่างนี้ทำการตัด ก็ safety ด้วยนะครับใส่แมสใส่หน้ากากแล้วก็ใส่แว่นตานะครับกันฝุ่นแล้วก็กันอะไรกระเด็นกระดอนใส่ตานะครับ safety first ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ ตัดเสร็จนะนี่ตัดออกไปเลย เมื่อตัดเสร็จก็ตกแต่งด้วยตะไบนะครับ ครับเมื่อตัดแล้วก็จะได้ประมาณนี้ วัดเทียบตัวเคสอีกที เราก็จะมองเห็นอย่างนี้นะครับ ตรงขอบนี้แล้วค่อยติดโฟมนะครับติดฟองน้ำนะเดี๋ยวหาฟองน้ำมาติดอีกทีนึงจะได้สวยงามนะครับ หลังจากยิงปืนกาวแท่งนะยึดจอนี้แน่นแล้วนะครับก็ ประกอบตัวฝาสวิตช์นี้นะก็จะมีสลักนะเป็นเขี้ยวล็อกอยู่ เดี๋ยวเป็นเขี้ยวล็อกตัวนี้4ตัว นะครับก็กดลงไปตรงๆก็ได้นะ อย่างนี้ก็ได้นะครับ เนาะ นะครับกดไปเห็นไหมครับ มันจะเข้าล็อก ตัวมิเตอร์ก็ยึดกาวนะครับยึดกาวแท่งแล้วก็ เนี่ยแน่นเลย จากนั้นก็มาเดินสายตัวเซ็นเซอร์นะครับ สายเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ผมทำการนะ เขียนไว้อยู่ตัวบนแถวบนแถวล่างอันนี้แถวบนแถวบนผมจะให้เป็นตัววัด sink ของ CPU นะตัวล่างผมก็จะให้วัดตัว ของ การ์ดจอนะก็เอาไว้ตรงไหนก็ได้ครับนี่แหย่ไว้อย่างนี้ก็ได้นะไม่ซีเรียสนะครับเนี่ย เอาที่เราว่าไว้เหมาะสมนะ เนี่ยตัวนี้ค่อยลอดมาอีกทีตัวนี้ตัวของ CPU เนี่ย จะยึดยังไงดีนะครับมีตรงไหนบ้างที่สามารถสอดเซ็นเซอร์ได้นะ ก็คีบค่อนข้างถี่นะครับนี่ตรงนี้ได้นะ ยึดอย่างนี้ได้เลย ซึ่งจะมีรูนะครับอาจจะผู้ชมอาจจะเห็นยากอยู่ ซึ่งจะมีรูล็อกตรงนี้นะยัดเข้าไปในคีบนะครับให้สัมผัสหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ใช้ซิลิโคนหน่อยนะให้หน้าสัมผัสติดดีก็เนี่ย ประโยชน์ของ ซิลิโคนปลอมของ อาร์ติกเนี่ย เนี่ยเข้ามาตรงนี้เลยนะ ก็สัมผัสหน่อยหนึ่ง นี่นะครับ จากนั้นก็เก็บสายไปตรงนี้ ส่วนตัว การ์ดจอนะ จอก็โผล่แถวๆนี้ได้ การ์ดจอน่าจะได้ดึงเข้าดึงออกบ่อยตอนเปลี่ยนการ์ดจอนะสอดเข้ามา ลอดเข้ามาตรงนี้ สอดด้านข้าง สอดมาดูประมาณนี้ เหมือนเดิมนะเติมซิลิโคนหน่อย ก็เอาตรงที่เราต้องการ เอาตรงนี้ดีกว่าด้านล่างนี่แหละ นะครับ ประมาณนี้ ฝั่งนี้ก็เก็บสายทีนี้ เดินมาอย่างนี้ลอดขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็เสียบ เข้าตรงรูนะครับเนี่ยนะ ตรงช่องว่างนี่ให้สัมผัสกับตัวเนี่ยแผ่นอลูมิเนียม heatsink ตัวนี้แผ่นระบายความร้อนนี้นะ CPU ก็เหมือนกันนะหาช่องนะครับ หาที่เสียบนะให้โดนสัมผัสให้ตัวเซ็นเซอร์ NTC เนี่ยสัมผัสกับตัว แผ่นอลูมิเนียมเนี่ยเป็นการวัดอุณหภูมิของแผ่นระบายความร้อนอลูมิเนียมแผ่นระบายความร้อนนี้นะ heatsink เนี่ยแค่นั้นเองนะส่วนตัวชิปหรือว่ากระดอง CPU เนี่ยพวกไดพวกอะไรเนี่ยค่อยๆไปเปิดดูที่ซอฟต์แวร์เอาอันนั้นเป็นอุณหภูมิของตัวถังนะ อันนี้เป็นอุณหภูมิของแผ่นระบายความร้อนนะครับเราไว้ดูคร่าวๆจากนั้นก็เสร็จแล้วนะ เก็บสายอะไรเรียบร้อยแล้วข้างหลังก็ เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเสียบนะเสียบไฟแล้วทดสอบนะครับทดสอบเปิดดู มาใช้งานนะติดไหมอะไรอย่างนี้ เสียบปลั๊กเลยนะครับ อันนี้เสียบปลั๊กแล้วนะ ความ ให้ได้เห็นนะครับ กดสวิตช์ นะครับ เห็นไหมเอ่ย นะ ฝั่งนี้ก็12โวลต์นะครับเห็นไหมวัดคร่าวๆอันนี้อุณหภูมินะ ด้านบนนะเป็นของ CPU นะครับด้านล่างเป็นของการ์ดจออุณหภูมิ heatsink นะแผ่นระบายความร้อน ส่วนตัวนี้ก็5โวลต์นะครับ โอเคจากนั้นก็ แล้วประกอบนะครับพวก ฝาข้างฝาหน้าเข้าแล้วค่อยไป ทดสอบ ดูอีกที โอเคครับอันนี้ก็ทำงานปกติหน้าจอติดปกตินะครับ ครับหลังจากประกอบเสร็จก็มาทดสอบนะครับ นะ ตอนนี้วัตต์มิเตอร์กินอยู่ประมาณ2วัตต์นะครับในสภาวะคอมพิวเตอร์ standby แล้วก็ เปิดเครื่องเลยนะ ก็อาจหน้าจอ tempered glass ก็อาจจะ สะท้อนแสงหน่อยนิดนึงนะครับ ตอนนี้คอมพิวเตอร์ก็กำลัง boot Windows อยู่นะครับนี่เห็นไหมครับมิเตอร์ที่ทำการติดตั้งไป นะเมื่อผ่าน tempered glass นะครับก็จะ แสงก็จะพอดีเลยนะ มองด้านข้างก็ดูสวยนะครับด้านซ้ายเป็นแรงดัน5โวลต์นะ อุณหภูมิด้านบนเป็นของ CPU ด้านล่างเป็นของการ์ดจอนะ 12 โวลต์ก็อยู่ด้านขวามือนี่นะครับ ประมาณนี้ ก็เอาไว้ดูเล่นๆนะครับเอาไว้ตกแต่งเพื่อความสวยงามนะเพื่อให้เคสดูดีมีราคานะครับตกแต่งไม่เหมือนใครนะ ก็เชื่อว่านะในอนาคตเนี่ย ผู้ผลิตเคสขายเนี่ยนะครับ เขาต้องใส่พวกนี้มาให้แล้วพวกวัดอุณหภูมิวัดแรงดันไฟฟ้าเนี่ยนะ อาจจะเป็นจอ LCD นะครับผลิตขึ้นมาเพื่อเป็นมาตรฐานในอนาคตแน่นอนนะ แต่ก่อนก็ไม่มี RGB ใช่ไหมพวกพัดลม RGB แสงสีเขียวแดงน้ำเงินเนี่ยยังไม่มี ทุกวันนี้เริ่มมีแล้วเห็นไหมครับเดี๋ยวอีกหน่อยก็ติด option อะไรเข้าไปนะการแสดงผลอะไรหลายๆอย่างนะครับ ก็ตามที่ผมกล่าวไปนะคือวัดแค่หยาบๆนะวัด อุณหภูมิวัดแค่แผ่นระบายความร้อนนะครับ heatsink นะทีนี้ผมก็จะลองนะลอง run full load นะลองแบบ power max เลยนะครับเห็นไหมครับ กำลังวัตต์ก็จะกินอยู่ประมาณ100กว่าวัตต์อันนี้ใช้ CPU Ryzen 7 3700X นะลอง run Power Max ดู ก็ heatsink เดิมนะครับเป็น heatsink เดิมนะ ข้างในนะ อุณหภูมิตอนนี้ก็แน่นอนนะครับไม่ใช่ห้องแอร์เป็นห้องพัดลมนะอุณหภูมิก็ขึ้นลงตอนนี้ max อยู่ที่ 65 องศาเซลเซียสทีนี้ผมจะ power max ดูนะครับเพื่อจะดูการเปลี่ยนแปลงของ power supply โวลต์มิเตอร์ที่เราติดตั้งไปเนี่ยแรงดันตกไหมอะไรอย่างนี้นะ ก็ start นะครับ อันนี้ start CPU นะอันนี้ไม่ได้ overclock นะครับเป็นแบบธรรมดาเลยนะ ตอนนี้ก็ ประมาณ 3.7 กิกนะ 100% ทั้ง 8 core เลย ก็ start ด้วย CPU อีกไอ้ GPU อีกนะพวกการ์ดจอนะครับการ์ดจอเป็น GTX 1050 Ti นะครับ ทีนี้มาดู วัตต์มิเตอร์ วัตต์มิเตอร์ตอนนี้ ขึ้นไป 240 กว่าวัตต์นะครับ ตีไปประมาณ 250 วัตต์แล้วกันนะ ดูแรงดันนะครับ เห็นไหมแรงดันก็มีเปลี่ยนแปลงนะตัว 12 โวลต์ก็ตกลงมานิดหน่อย ตกลงมานิดหน่อยตัว 5 โวลต์ก็ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลง นะครับเห็นไหม 5.1 มีการ boost ขึ้นด้วยซ้ำนะบวกลบ 5% นะครับแรงดันของ power supply เนี่ยถ้า 5 โวลต์ก็น่าจะตกอยู่ประมาณ 4.7 โวลต์นะห้ามต่ำกว่า 4.7 โวลต์ถ้าต่ำกว่า 4.7 โวลต์คือ power supply เราไม่ไหวแล้วอะไรอย่างนี้ นะนี่ power max run เสร็จแล้ว 1 นาทีนะครับ CPU ตอนนี้ไม่โหลดแล้ว แรงดันตัวนี้ก็ 12 โวลต์จุด3นะ 12.3 โวลต์ก็ไม่เปลี่ยนแปลงนะ run เต็มที่ก็ไม่เปลี่ยนแปลง ถ้าเป็นการ์ดจอพวกการ์ดจอสูงๆนะกิน 200 กว่าวัตต์ แรงดัน 12 โวลต์ตัวนี้ต้องตกลงมานิดนึงนะ ส่วนตัว 5 โวลต์ก็ boost ขึ้นไปหน่อยหนึ่งนะครับ เมื่อ CPU run เต็ม 100%เนี่ย boost ขึ้นไปเป็น 5.1 ถือว่าได้นะ ถือว่า supply 550 วัตต์ ใช้ได้เลย power supply ก็ตัวของนี่นะครับ เห็นไหม SXX 550 วัตต์ อันนี้ผมก็เอาไว้วัด power supply ผมว่าสามารถไหวไหมเมื่อผม render พวกงานนะ พวกตัดต่อวิดีโอเนี่ย heatsink ของการ์ดจอตอนนี้ 43 องศาเซลเซียส ส่วน heatsink ของ CPU 38 องศา แต่ถ้าเรามาดูตรงนี้ อันนี้เป็นอุณหภูมิของกระดองนะ อุณหภูมิของ CPU โดยเขาวัดจากข้างในไง นะครับ ไม่ได้วัดจาก heatsink ไม่ได้วัดจากแผ่นระบายความร้อน แน่นอนก็ต้อง 56 57 ข้างใน แต่เมื่อระบายออกความร้อนออกมาจาก heatsink แล้วก็จะได้อยู่ที่เนี่ยประมาณ 38 องศาเซลเซียส หรือเราจะดูตรงนี้ก็ได้นะ ดูจากพวก Hardware Info ก็ได้ ว่าแรงดันใกล้เคียงกันไหมนะ ดูที่เมนบอร์ด ตรงในเมนบอร์ด 12.38 เห็นไหมครับ ตรงนี้ เนี่ย ค่า max อยู่ที่ 12.38 นะ อันนี้วัดได้ 12.33 นะครับ ส่วนตัว 5 โวลต์นะ 5.08 ตอนนี้นะครับ max ก็อยู่ที่ 5.08 นะ อันนี้ก็ 5.0708 นะ 79 อะไรอย่างเงี้ย เห็นไหม ก็วัดได้ตรงเลยนะครับ อันนี้ผมก็ทำการเปรียบเทียบระหว่างกับดิจิตอลมัลติมิเตอร์แล้วว่าแรงดันได้วัดได้ตรงไหมตรงเลยนะครับ ตั้งค่ามาจากโรงงานได้ดีมากนะ ถือว่าแม่นยำเลยนะ จุดทศนิยม 2 หลัก ถ้าเป็น 5 โวลต์เนี่ยวิ่ง 3 หลักเลยเห็นไหมครับ จุด0073 อะไรจุด073 อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็น 12 โวลต์ก็ 2 หลักนะจุด35 อะไรอย่างเงี้ยจะละเอียดขึ้นไออุณหภูมินะการ์ดจอลดลงแล้ว 38 องศาเซลเซียสก็ดูที่ อุณหภูมิการ์ดจอ ตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่นะ 38 องศาเซลเซียสนะครับเห็นไหม GPU นะครับ 38 องศาเซลเซียส max 41 แสดงว่าวัดได้ใกล้เคียงกับ heatsink เลย อันนี้ก็ได้ 38 นะ ตัวล่างนะครับ 38.0 องศาเซลเซียส ตัว ซอฟต์แวร์นะก็วัดได้ GPU ที่นะเห็นไหมครับ 38 องศาเซลเซียส เนาะ ส่วนตัว CPU นะครับตัวด้านบนนะอุณหภูมิตัวด้านบน 37 ตอนนี้ นะอาจจะติดกับแผ่นซิงค์ระบายความร้อนไม่ดีเท่าไหร่นะตัวเซ็นเซอร์นะครับผมเพราะว่าแผ่นคีบเนี่ย ช่องค่อนข้างแคบนะหาที่แหย่ไม่ค่อยได้นะครับแต่ถ้าแหย่ดีนี่อุณหภูมิน่าจะได้แม่นได้ดีกว่านี้นะ นี่ก็วัดได้คร่าวๆแล้วก็เอาไว้ดูเป็นหยาบๆได้ ถ้าสนใจก็สามารถทำนะครับทำตามที่ผมทำได้เลยถือว่าเป็นเทคนิคแนวทางนะเผื่อใครอยากทำนะครับ อันนี้สวิตช์ที่ผมว่าลืมบอกไปนะครับอันนี้ปิดได้นะคือกดติด นะครับกดติดกดดับนะครับอันนี้เราจะเปิดก็ เปิดมา ได้อย่างนี้ ก็เผื่อไว้อย่าปิดแสงนะไม่ให้รบกวนคนรอบข้างอะไรอย่างนี้นะครับเวลาเราทำงานกลางคืนเนาะ โอเคครับก็คงจะมีเพียงเท่านี้ก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะว่าจะมีอะไรใหม่ๆมาแนะนำเป็นเทคนิคแนวทางอีกนะครับอย่าลืมถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดติดตามช่อง Saman Tech for You เทคนิคเทคโนโลยีเพื่อคุณนะครับเป็นการแนะนำเทคนิคแนวทางนะครับเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะสำหรับคุณก็ขอสวัสดีเพียงเท่านี้นะครับ